นี่จะมาล่าไดโนเสาร์ แห่งปงตะขบพัฒนาซิตี้ นี่เป็นทะเลสาบที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน การจะล่าไดโนเสาร์นั้นต้องใช้เหยื่อที่เป็นกบยาง ตอนนี้เป็นเวลา 7:00 น. บรรยากาศเงียบ สงบมาก ไร้วี่แววของประยุทธ์ ที่จะออกไปจากสภา เซียนเบ็ด บ้านโป่งนะครับ ไปไหนดีเนี่ย
เดินไปห้องน้ำ ไปไปชิว
เข้ากราฟไปแล้ว
ไป ไปกันนะครับ
ไปจนภัยที่ใหม่นะฮะ คือตรงนี้เงียบมากเลย ไร้วี่แววของสัตว์ประหลาดเนสซีนะฮะ เขามีไอเดียเจ๋งๆอะไร เขาจะไปตกอยู่ที่ไหน ต้องรอติดตามนะครับ ฝายแห่งนี้ครับก็จะเป็นฝายรวบรวมคนที่แบบขี้เหล้าขี้ยานะ วัยรุ่นแอบมาดูดยาแถวนี้บ่อยนะ ปัง เฮ้ยเสียงอะไรบุ้งบังบุ้งบังวะ อ๋อเสียงน้ำล้นนะฮะนึกว่าเสียงผีพาย สภาพบรรยากาศบ้านนอกครับ ค่อนข้างที่จะหนาวเลยตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ1 องศา เอาละครับดูเหมือนว่าเซียนเบ็ดจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้ครับโอ้โหเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เบ็ดติด ปัญหาของเซียนตกปลาหลายๆท่านนะก็จะกู้เบ็ดมาได้นี่ ทำตัวลอยโอ้โห ตกปลาตีปิ้นเข้าท่อ จะโชว์เซียนตีปิ้นเข้าท่อ ไม่เก่งพอนะครับไม่ชำนาญพอ เมื่อกี้กูจะกู้เบ็ดมาได้นี่ทำเสี่ยวตัวลอยเอ๊ะทำเสี่ยวตัวงอเอ๊ะทำ อุปสรรคเยอะมากเลย ฮะ เจอสวรรค์ที่ใหม่ครับผม จุดตีปิ้น นี่ฮะเป็นป่าที่ดูลึกลับมากเลยนะฮะ
จบจบ
เซียนเบ็ดครับ เซียนเบ็ดเขาเสร็จกันกี่น้ำเจ๊พี่ ฮะ
สั่งน้ำพอ
สามน้ำ น้ำอะไร โกโก้โกโก้ชาเขียวอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อืม
ตาพญานาคด้วยมึง หนอนดิน เป็นเช้าที่เงียบสงบมากฮะ เป็นไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าปลาช่วงนี้มันจะออกล่าหรือยังฮะ แต่ประยุทธ์น่ะออกได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นเว้ย เสียนลิกล็อกเสียนลิกล็อกนี่ เสียนเบ็ดเสร็จสามน้ำนะฮะ
เสียงมีคนเดินว่ะ
อ้าวเสียงมีคนเดินว่ะ ผีเจ้าป่าเจ้าเขาเปล่า
ไม่ใช่หรอกเสียงคนเนี่ย
คนนี่น่ากลัวกว่าผีนะครับ อุ๊ย กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนมีปลาจะมากัด
ช็อตอีกอันหนึ่งไหม ไกลๆแล้วส่งเหยื่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ส่งเหยื่อไปอีกฝั่งหนึ่งปั๊บตีปลาคล้องเนี่ย มันต้องเคาะลงจากหญ้าเหมือนลูกเขียดโดดลงน้ำอะ พอลูกเขียดโดดลงน้ำปั๊บปลามันก็จะจ้องว่าเออมันอะไรโดดลงมาวะ มันได้เห็นเอฟเฟกต์ปั๊บเอ็กไอ action action กบ
action การกระโดดของกบ
เออ action ปั๊บก็โดดใส่
กบก็คือเหยื่อปลอมของเรานะฮะ
เสียดายวะวันนี้
เอาแล้วเซียนเบ็ดเสร็จสามน้ำขอแวะตรงนี้หน่อยนะฮะ จึ๊บ เข้าไปดูไม่ได้นะ ไม่กัดก็บอกอย่ามาหลอกให้รอไอสัตว์ เซียนเบ็ดเสร็จสามน้ำรู้สึกว่า ปลาจะตอดเบ็ดของเขานะครับ ท่ออย่างนี้พี่ท่ออย่างนี้
อย่าง
ยังไม่ท่อโอ้โห
อีกไกล
ตกปลาแล้วปลามันหนีกลับไปดูดหมีอยู่บ้านดีกว่า รู้สึกว่าจะผิดหวัง นะฮะ กลับไปมือเปล่า ไปเล่าให้เขาฟัง ว่าไม่ได้ปลาสักตัว อุตส่าห์มีฉายาว่าเซียนเบ็ดเสร็จสามน้ำนะฮะ แต่ด้วยฝีมือที่ ห่วยแตก ก็เลย ไม่ได้ปลาไป กินอยู่บ้าน
กลับบ้านกลับช่อง
กลับบ้านกลับช่องแล้วนะครับผม ก็ต้องลาไปแล้วนะฮะ กับเซียนเบ็ดเสร็จสามน้ำ จะมี EP ต่อไปหรือไม่ ต้องรอติดตามอ้าว แม่งเล็ง บอกอย่างน้อยอ่ะ บอกแค่นี้เอง โอ้โห เมื่อกี้มึง จ้วงไปเลยนี่หว่า อ้าว ติดอีกแล้วครับผม ไม่ได้ติดปลานะครับ ติดพุ่มไม้
ไปเถอะ
ไป
ก่อนที่จะหมดอารมณ์โอ้ปลาหมดไม่หมดหวัง